สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับนะอยู่กับจอพาดูนะครับผมวันนี้คือผมจะไปเจิมรถนะครับผมรถก็คือน้องเติมเต็มนี่เองครับผมนี่ตอนนี้คือผมก็สตาร์ทรอนะครับผมเพื่อให้แบบเครื่องมันอุ่นๆแล้วก็จะได้วิ่งแบบสะดวกสะดวกนะครับผมแบบถ้าเครื่องมันไม่ไม่ร้อนอ่ะถ้าวิ่งถ้าวิ่งอ่ะมันจะสะดุดนิดนึงครับผมต้องรอให้เครื่องมันร้อนนิดนึงนะครับผมโอเคทุกคนวันนี้คือผมจะให้หลวงตานะครับผมเจิมให้แต่ตอนนี้คือผมอยู่ที่แม่ตุมอเพราะว่าผมลงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมผมลงมานอนนี่ถ้าลงมาตอนเช้าอ่ะคือผมกลัวว่าฝนจะตกแล้วก็ถนนลื่นด้วยนะครับผมผมก็ลงจากอ่าดอยเมื่อวานแล้วแล้วทีเนี้ยผมก็เตรียมไปซื้อของนะครับผมเพื่อที่จะไปเจิมอ่าน้องเติมเต็มนี่ครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้หลวงตาเจิมให้นะครับผมไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะต่อไปคือผมจะไปซื้ออ่าเขาเรียกว่าของให้หลวงตานะครับผมนะเราจะไปถวายนะครับผมแล้วก็ไปเจิมรถด้วยครับผมโอเคไปกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้ก็คือแบบใกล้จะถึงร้านแล้วนะเดี๋ยวผมไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเอที่ผมจะมาซื้อของก็คือร้านนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านก่อนนะว่ามันมีหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผมนี่ทุกคนผมจะซื้ออันนี้ไปด้วยนะครับผมนี่แหละที่ผมจะไปถวายพระนะครับผมนี่จะหยิบไปสักหนึ่งนะทุกคนโอ้โหหยิบไม่ถึงครับทุกคนมันจะร่วงหรือเปล่าโอ้โหนี่โอเคทุกคนก็ได้มันแล้วครับผมตอนนี้คือผมก็แบบซื้อมาแล้วนะครับผมแล้วก็ไปซื้อน่าจะซื้อนมพวกพวกนมพวกขนมอีกนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมโอ้น่าจะเต็มครับน่าจะได้นะใส่กระเป๋ามันจะแบบมันจะยังไงผมเรียกไม่เป็นนะครับผมใส่กระเป๋าเข้าไปครับผมไม่ใส่ครับบนรถมีเหรอครับครับอืมนี่บนรถก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผมนี่ได้อยู่ครับนี่ครับผมโอ้โหเต็มเลยครับผมพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะนะครับผมนี่โหโอเคเป๊ะครับผมแล้วก็ใส่แล้วก็ปิดโอ้โหมาต่อไปเราจะขึ้นกันนะครับผมขึ้นดอยกันครับผมกระเป๋านี่หนักมากเลยครับเดี๋ยวผมวางไว้ข้างหน้าดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมใส่โทรศัพท์ตรงนี้ โอ้โหเข้าท่ามากเลยครับ ชัดแดดหน่อย อืม โอเค ต่อไปเราขึ้นดอยกันนะครับผมทุกคนไปเราไปกันเลยครับผมไปดูกันว่า ทางที่เราจะไปหาหลวงตานะครับผมจะให้หลวงตาเจิมรถให้นะครับ ว่า ทางมันจะเป็นยังไงนะครับผมไปเราไปกันเลยครับผม ตอนนี้ก็คือ
ครับ
เพื่อนๆจะขึ้นไปด้วยครับผมแต่ว่าไปถึงแค่แม่ตะปูแต่ผมนี่ต้องขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ไปไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ประมาณอีกอีกช่วงนึง นะ
ช่องช่องผมด้วยนะครับ คุณ
เออ
นี่ครับ
นเรศ
คุณนเรศ
จิรายุโคตรเจ๋ง
จิรยุทธ์ อ๋อร้องเพลงเนาะโอ้ร้องเพลงนี่เพราะนะ
โอ้ ใช่ครับมีหลายอย่างครับผมนี่ทำหลายอย่าง
ครับ ทำหลายอย่างเนาะ
ใช่
ครับผม แล้วเราจะไปไหนต่อครับ
ทำผู้หญิงด้วย
เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปขึ้นบ้านจอพาดูครับผม
โอ้คันนี้ครับผม
เย่
คันนี้เลยครับ
อาวานครับผมจะขึ้นไปที่คุณเวเวใช่ไหม
ครับ
ไปไปให้ถึงนะ
ครับครับ
อันนี้คือบอกแล้วนะ
ไปถึงอยู่ครับ
บอกแล้วต้องต้องไปให้ถึงนะครับผม
หน้าทางเข้า
บอกแล้วนะต้องไปให้ถึงนะถ้าไปไม่ถึงนี่
ถึงถึงยังไงครับ
ถ้าลงมานี่เดี๋ยวผมจะเอาไฟเนี่ยมาจุด นะเดี๋ยวจะเอาเบนซินราดแล้วก็เผาลิงนะครับผม
โคตรเจ๋ง
Come on, let's go.
โอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางก่อนนะครับผม พอดีว่าเพื่อนๆจะไปด้วยครับผมไป ตอนนี้คือ ก็ถึงทางที่จะไปวัดอ่าจะไปหาหลวงตานะครับผมนะไปดูกันนะครับผม นี่ โอ้โห วันนี้นี่ได้ยินว่าอ่าอ่าหลวงตาจะทำทางนะครับผม เจอชาวบ้านครับผม <laughs> ชาวบ้านแถวๆนี้ครับผม มีรถชาวบ้านด้วยนะครับผมโอ้โหมีหลายคนมากทุกคน นี่เขามาช่วยกันนะครับผม โอ้ เยอะมากครับผม ผมต้องช่วยแล้วล่ะครับ นะ มีหลายคนนะครับผม ไม่รู้ว่าลงไปได้หรือเปล่านะน่าจะได้นะ ผมว่าน่าจะได้นะครับผม โอ้มีเยอะมากเลยครับ นี่ เฮ้ย นี่คือ ทางมาวัดหลวงตานะครับผม สาธุอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับผม นี่ทำร่องร่องเฉพาะรถยนต์นะครับผม เป็นร่องรถยนต์นะครับผม โอ้ช่วยกันเยอะมากครับผม ตอนนี้ก็คือมาถึงวัดแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอไปกราบ พระก่อนนะครับผมแล้วก็ แล้วก็จะ เจิมรถนะครับผมต้องเอาของออกมาด้วยนะครับ นี่โอ้ เละหมดเลยครับของนี้ มีนม อืม ยังมีของอีกนะทุกคน ของที่อยู่ในเบาะรถนะครับ ของที่อยู่ใน มีกาแฟนะครับผมแล้วก็ เจ เจเล็กนมน้ำส้มเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวปิดเบาะรถ ตอนนี้คือจะเริ่มแล้วนะครับผมก็ต้องไปหาดอกไม้นะครับผมห้าดอกนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าบ้านท่านผู้ชมอ่ะคือเขาจะหาดอกมากี่ดอกนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ที่นี่คือ หลวงตาบอกว่าต้องหาดอกไม้มาห้าดอกนะครับผม นี่ดอกไม้ ขอให้มันเป็นดอกไม้นะครับผมดอกไม้อะไรก็ได้ครับผมขอให้มันเป็นดอกไม้นะครับผม สี่ หนึ่งสองสาม น่าจะสี่แล้วครับผม ห้าดอกนะครับผม ห้าดอกนี่คือดอกไม้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ต้องต้องมีอะไรหลายอย่างนะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถถ่ายให้ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีตากล้องนะครับผม จะถ่ายให้เท่าที่ถ่ายได้นะครับผมต่อไปนะครับผม ผมก็จะเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ส้มป่อยนะครับทุกคนผมจะมาปิ้งนะครับผมมาปิ้งให้แบบ มันมีกลิ่น กลิ่นหอมๆประมาณนั้นนะครับผม นี่ต่อไปเราก็นี่เราก็ปิ้งนะครับผม ปิ้งให้มันมีกลิ่นหอมนะครับผม ทุกคนน่าจะมีกลิ่นแล้วนะครับผม มีกลิ่นแล้วครับทุกคน นะ โอเค เรามาปิ้งเพื่อให้แบบมันน้ำมันออกมานะครับผม เพื่อที่แบบมีกลิ่นหอมนะครับผม นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ หัวชนไหม ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ ต่อไปเราก็ ต้องทำอะไรอีกบ้างคือผมไม่เคยนะผมไม่เคยมาเจิมรถนะครับผมอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตนะครับผม มันอยู่ที่เรานะครับผมแล้วแต่เรานะครับผมอันนี้คือ แล้วแต่เราจะ ถวายนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม คือว่ามันต้องมีมีเดียโอ้โอ้เปีย
อืม แกงปลาโฮชิตา
โอเค ลองเติมเต็ม
โอ้ถ้าที่กัน อ่ะ โอ้ถ้าที่ โอ้ยมาโอ้โอ้ โอ้ อ่ากูได้กูได้ อ่ากูได้ อืม อ่า โอ้ใช่ โอ้ โอ้ท่านรู้อย่างรู้โอ้ ว่า ว่า โอ้ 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 ora wa ที่โคตรไป
อืมจิก วิลาเโอเคตอนนี้ก็คือเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมอากาศ ดีมากๆเลยครับผมเดี๋ยวเพื่อนเราหมอใหม่จะอะไร
อืมฮัลโหล
อ่า เดี๋ยวเรือทีหรือจอ
อืมอืมโอเค อู้ทำอู้ทำแบบนี้ตาอู้ อู้ อู้ อู้ทำแบบนี้ตา มันมีตัวรู้นะพี่เนาะ
อืม
อืมเอ
ลูกลาเพื่อ
อืมนั่น นี่เลยจุล
อืม
โมลาก็คือ
อืม
บุ นี่ครับโบแล้วก็
บัวอะไรเนี่ยเพื่อ
โบลาที่เลยโบลานี่อืม อืม เลยเลยครับ ครับ
เกลือเกลือไปหรอพี่ เล็บชาคนเนี่ย อ๋อ
แล้วไป
โอเคตอนนี้ก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดีใจด้วยน้องเติมเต็มเออ ต่อไปเราจะไปถวายหลวงตานะครับผม ที่เหลือนะครับ
เออแต่นี่ไอ้กี่ตัวเนี่ยมันคือก็นี่คือคู่ อืม บ้าสัตว์ตา เออได้ไปบุญเลยได้ไปข้อเช่นในเทศกิจมันขอโบมามาที่บ้านมีเทศกิจเลยทุกเดียวจะคือหมดตัวเลยว่า คือเวเลกว่าที่บ้านกรมตรามาเลยคุณนั่นเลยว่า อะไรคนลีแต่การุณามิตาตาสัง อาบุดากินีมรปุจีก็เช็คที่เลยเลยที่ที่เลยที่ที่ที่จะคุณมาเนี่ยที่ก็บัดดิกบาตาตาลก็ลุบาลุตัวชุมเราไว้ในตู้ตาเลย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 กิโลเกปัสกิลาสิบาตาสิเกลาเกยะทาวาริวะหาปุระ คาราอิวะ วายทุตินาพิธานาภกปติอิชิตาปจิกาเตตุปมาสิมิกาสุปติจริตาสายุตตังธนาระโตยะถามณิโชติระโตยะถาปฏิปิโยปะโตติภาวะโยโตตุภาวะ อภิวาทนาสีเลสนิจาอุตาปยยิโนจตารโอธรรมาวฏติอายุวโนสุขาพลังเลเพนตมะกะโตตุ เออ โอ้ โอเค แต่แต่ชีก็เลยก็ได้ อังยนาเรปยมายาตาปิตาตาตาระตุยตุยตาโยตุตาเคเลเคเจนะตาลุมิตาตาตาตุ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 จาตานะโกกเลโคติโกล โคตาโตโคติโคโนโคยโคดโลโคตาจุลิโคบุชุเดยุชุกะคุโคตายมาตายมาตายมาลายมาจะกะกวาลามินาตามิชามิชามินาโกนะมิตาโตตุโกนะโกโกนะ เออเววะสุสุโกดิวะตาบุตุญญาโลเลวะ โอ้ อาတူ ကဲလေခေါ်ခေါ်ကြပါခေါ်
รับพรเสร็จแล้วนะครับผม มัดมือให้น้องเติมเต็มก็เสร็จแล้วครับผมต่อไปก็ จะเอาน้ำ ไปเขาเรียกว่าไปอะไรนะ ไปอธิษฐานนะครับผม ก็อยากจะอธิษฐานให้แบบ เอ่อ เอฟ ซี แม่น้องนานทุกๆคนนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับผมทุกๆคนเลยที่เข้ามารับชมแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ผมจะ ต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมใหญ่ที่สุดนะครับผมในวัดนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะอธิษฐานในใจนะครับ โอเคทุกคนก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ต้องถามหรอกว่าผมอธิษฐานอธิษฐานเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็ นะ ไว้ในใจ <laughs> นะครับผม นะก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผม เอฟ ซี แม่น้องนานแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆที่เข้ามารับชมช่องผมนะครับผมก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขแล้วก็เอาบุญส่วนนี้ นะครับผมได้ได้ในบุญส่วนที่ผมทำนี้ ให้ไปถึงกับทุกๆคนนะครับผมนะ เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับผมถวายหลวงตาแล้วก็มัดมือให้น้องเติมเต็มนะครับผมตอนนี้คือเสร็จทุกอย่างแล้วครับผมต่อไปก็ จะออกเดินทางกลับบ้านเพราะว่า ฝั่งบ้านผมนี่ตอนนี้นี่คือฝนตกแล้วนะครับดูสิครับ ไม่รู้ว่าน้องเติมเต็มของผมนะจะขึ้นดอยจะขึ้นดอยได้หรือเปล่านะครับผมดูครับฝั่งฝั่งโน้นคือ ฝั่งโน้นฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละคือบ้านผมนะครับผม นี่ต้องต้องอ้อมลงไปจากนี่นะครับผมอ้อมไปอ้อมไปไกลมากแล้วก็โค้งขึ้นไปอีกนะครับผมมันมีหลายโค้งมากครับผมที่บ้านผมนะฝนตกแล้วนะครับผม แต่น่าจะตกไม่หนักนะถ้าตกหนักนี่ผมว่าผมน่าจะไม่เห็นภูเขาลูกนู้นนะครับผมลูกที่ผมอยู่นะครับผม ก็ อ่าขอขอบคุณทุกๆคนนะผมนะขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมที่ไม่ข้ามโฆษณาอะไรเลยนะครับผม อ่า วันนี้คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม รักทุกคนนะครับผมจากจอพดูครับ สวัสดีครับคลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่ครับ